ครับมื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมา อยู่อำเภอประจักษ์ครับ อ่า มาตามล่าครับ ตามล่าหา แนวทางครับเด้อ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่แอดมินพามา อ่ามากับ ช่องใหญ่เพิ่นครับมากับ พี่ รัตนีครับพี่เฮฮาครับ กับมนทการครับ นี่เดินทางมามาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เพิ่น ก็ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อ่า มันก็จั่งซี้แหละครับเนาะเบิ่งเบิ่งกัน
ดีก็ดีอดีตก็
เพราะว่า
จะมาหาปู่ล่ะติมา
ดี
อืม
หาปู่
ของดี
งวดว่าหั้นงวดว่าหั้นได้บ่ครับ
ได้อยู่
ได้นำปู่นี่บ่
แม่น คือคือที่ผมเอามามื้อนี้น่ะ
รึได้มา รึได้มา
ผู้อื่นจับบ่ได้นะมีผมจับได้ผู้เดียว
ของดี ว้ายเป็นจั่งใดสิจับบ่ได้
อืม แม่นแม่น
ว่าจั่งซั้น
เราต้องว่าของดีตั่ว
แล้ว
เด้อ
อืมแม่นแม่น
แม่นบ่ยายว่า
แม่นแม่น
เออนั่นล่ะ
ของเอามาให้เพิ่นเฮ็ดโชคเฮ็ดลาภนี่บ่
แม่น
เว้าง่ายง่ายคือของมันจั่งใดล่ะ
ของดี
ของ
อืม
<chuckles>
เอาว่าของดีไปโลด
อืม
อืมมาเนาะดีก็ดีแหล้วครับ
ครับ คือมีผมจับได้ผู้เดียวนะ เพราะว่าผมรู้เดะ
อืม
รู้เรื่องหมู่นี้
อืม ครับผม
เรื่องหมอเฮ้งหมอเหิ้งหมู่นี้ผมก็ พอรู้ รู้ พอรู้ ตาเลยโทรหาผม ให้ผมมาเอาออกจากปู่
อืม
ปู่ใหญ่ให้ เอามา เอามาส่งเพิ่น
อืม
นี่นะ
ครับ
เราสิว่าบ่ดีก็บ่แม่น เราต้องว่าของดี
อ่าแม่นแม่นเขาโอ้ของดีเออก็จังว่าได้มาหาปู่น่ะของดี
เออ อือ อืออันอันใดอันใดดีบ่ดีมันอยู่กับปากเราตั่ว
อืม ครับผมแม่น
แม่น
แม่นบ่ล่ะอ้ายว่า
ครับผม
แม่น
อืมก็เลยมาขอโชคขอลาภเนาะ
อืม
ครับ
เพิ่นให้ถูกเรื่อยแม่นบ่
ถึงเลย
ถูกดู๋แม่นบ่
ครับ
โอ้ โอ้อยู่ในบัดนี้เพิ่นมีคน
อืม
นำ
ดังเนาะดังอยู่ในเนาะ
นำมาพ้อเพิ่นเนาะ
ครับ
อืม
ถือว่าอยู่ในอยู่เดะครับ
โอ้ หลายหลายมาจากทุกจังหวัดทุกหม้องทุกแจก็มาหาเพิ่น
แม่น โทรมาเป็นปึกๆไปเลยน่ะ
โอ้
อืมแม่น
นั่นนั่น
โอ
มา มาหลายหม้อง
้
แค่เพิ่น เพิ่น เพิ่น เพิ่นทักออกเฟซออกหยังไปก็คน คนสิหลายเพิ่นก็เมื่อย
เพิ่นเบิ่งดวงพร้อมแม่นบ่รึจั่งใดเบิ่งดวง
ทุกอย่างเลย
โอ้ สายสายนาคบ่ครับสายพญานาคบ่
แม่น
จ้าน่ะจ้า
อืม
เรื่องของ ของดีบ่ดีเพิ่นเฮ็ดได้หมดนั่นนะ
โอ
เรื่องนั้นนะ
้ โอ้เพิ่นมี ญาณของเพิ่นเนาะเพิ่นมีสัมผัสของเพิ่น
ครับ ครับ
ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ แม่นความ
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เรื่องหมู่นี้
ครับผมแม่นประเพณีคนไทยเราเนาะ
ครับ แม่น
อาเราถิ้มบ่ได้ดอกจั่งซี้
ครับ
บ่เชื่อก็บ่ต้องลบหลู่อืม มื้อนี้ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภนำเพิ่น อ่า มักนำบ่ล่ะ มักตัวใดล่ะ ฮะ
ตลอด
จะมักตัวใด <laughs>
มักตัวนวดที่แรกกันละ
ตัวใด
ตัวตัวที่แรกครับ
ตัวที่แรกนะงำตัวใด
ตัวที่แรก
ตัวใด
ของคนก็เลี้ยงเลยเพิ่นเฮ็ดมาให้
ครับ เบิ่งบรรยากาศ
นี่มีผู้ช่วย
อืม
ตอนนี้ สตะริยันทังไคมิพุสบะโลหิตาหิตากตาริสทัพพะโรสิมีขันติกตาตานามิภูสัมปรัสมหัน อิกุสปะโดสนานาอิสัมภานิยะโทสินิรันเจจันติกิติมภูสบบาน อิมปรัสระบะโอสินิสันเจหุม ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพรัง
Isina hadi da mana di sida hadi sa da ba di sida ha da ba di sida
อดีตชาติ กับปัจจุบันไม่เหมือนมันไม่เหมือน กันนะโยมนะ
Asidi hana mana di sida hana ma di sida hadi di sida da ba di sida ha da ba di sida hai.
ทุกสิ่งทุก อย่างให้ลดละ ลดละวาศอกอย่าตะขอกตัวเองอย่าตะขอกใส่ญาติอย่าตะขอกใส่ บุตรและธิดานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอาตมาภาพขอ ปลดปล่อยกรรมเวรทุกอย่างให้สิ้นสุดกันเสียที
Asidi ra di se na na ma di sida hana ma di sida ha da ba di sida hana ma Asidi ha da ba di sida ha da ba di sida
อสุ มีสัน ปะจุนติกุณาสยันนิ จานิราส
Asidi ha da ba di sida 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 ha
ปุส มา อิปา นาสัมปิ โยสัจยันติเกโรสร มะบานิ
Asida ha da ba di sida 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 hana ma di sida
มิภูสม ติเยติกั ตมาเปโตสินิโกสระเย มังกริสติ อิปุสนิสติสร ณาเกวิ
Asida ha da ba di sida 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 ha da ba di sida
นสติโสสรินติปิกุ ปิกุรัตมาริยาติปตาปุเจเน ปุเรเตนิ สติขมาบาริกมาหิโจ
Asida hana mani sida hada ma da ba di sida hada ba di sida hada ba di sida
อิเกติโยสติลา เทรา ติสโรติปิ โหติปิปุริย มังหิยารังเก สันทาโรหิปิโกสัพพโย
Asida hada ba di sida hada ba di sida hai.
สังฆม เย ติปุนาเสติติสัตนังหาเสติบุสมปันติโรสิทธิโกโรสรวะระหายัมปะโยสินิกรส ตินันติลิสรมุปัน ปิโกสปาปรันตุสปาปิชิสติโกสปาสิปิหุนตระสปุสระวิจุโกสมุราชดิเอเตียงสมิโกรสมาอันจิตตรมหริมหริมิหุสมโหรสมหริยปันสิโกริสปติมหริยติหุมมิหุน ทิพาโสสิชินสีโยสันเยี่ยวโยโหยินหนังยาสาโพสัมปี
所以是说哈尼那么是我的是那哈尼是那哈的我的是是我的是，
วิสุนจูโกสัมมาเยเซียนเจียววังคงเรียววาหัน ยิติสโครมาโคสัมปาเยเยสินจูโกโสหุนติดัวละพังติสุริยะระโสติกุสมาเพียเพียงโสโกยังผู้อีดิสสะโกเสมยพันภาวะสวะโสชิจินเจียเสียบุเดียมทุยโคสมา
哎是的还是是好是是是好了，是那哈尼的我的是是好了，我的是那哈的我的是。这所以我的是哈的是我就我的是那哈是我我的是我的是哈的是哈那我的是呢。
อิตาสวะโคสิมิโคสมิโคเสียโคสิระโส โอดบอกสนางเลยโอดบอกมา
西达哈吉哈达巴达西达哈达巴达西达哈达巴达西达哈达巴达西。
อ้าว ว่ายังไงไปยังไงมายังไงญาติโยม
ตอบแม่ที่ห้าปูถามแล้ว
หืม
ผู้ถาม
ค่ะ
มาหาปู่นั่นล่ะปู่
มาเขาก็บอกอยู่บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกอยู่นั่นแหละ
มาเกิด ครับ
มันมีอย่างนี้นะมาวันนี้ ปู่ก็จะพูดให้ฟัง
ปูพี่บุญนี่
ท่านเดินมาท่านนั่งรถมา ท่านเดินลงมานี่
西达哈尼达巴达西达哈达巴达西达。
เดือนที่ผ่านมาท่านทั้งหลายที่มานี่เคยไปผูกแขนหรือยังสู่ขวัญยัง
แต่มานี่
สู่ขวัญยัง
ยังครับผม
ทั้งหมดก็ไปทำพิธีสู่ขวัญซะนะเพราะว่า โชคท่านมันเยอะ โชคกำลังเข้าท่านมันเยอะ
ปูพี่บุญเด้อลูกเด้อ
แต่ว่า
สาธุ
โชคท่านมันเยอะ
ก่อนจะทำอะไร
ตะกี้นี้ไปบริจาคเท่าไหร่แสนหนึ่งเหรอ
เขาไม่ได้แต่งขันห้ามาก่อนเนาะจะ
ครับ
ค่ะ
แสนหนึ่ง
มาก็แต่งขันห้ามาก่อนเนาะ ไอซิดิซาฮาดิซาฮาดบาดาซิดาฮาดบาดาซิดา
โอ้เออบ่ได้บ่ได้ รีบ ยอมรับเอา
ไอซิดาฮาดบาดาซิดาฮาดบาดาซิดาฮาดบาดาซิดา
เที่ยวนี้ เที่ยวนี้เที่ยวนี้ดูบ่อหรือยังนะดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ดูแล้ว ไม่ต้องไปถามใครที่อื่นหรอกท่านดูที่บ่อท่านได้มาแล้วนี่
นี่หน่อยนะ
ก็เอาที่บ่อนั่นแหละ
อยู่บ่อบ่จ้าปู่
เอออยู่ที่บ่อนั่นละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อยู่นั่นแหละได้แล้ว มันก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
นั่นแหละ ดูนั่นแหละ เอาเลย ได้แล้วไม่ต้องพูดอะไรมาก
สาธุ สาธุค่ะ
บอกญาติโยมทั้งหลายด้วยว่าข้าพเจ้าขออนุญาตให้โชคแก่พี่น้องทั้งหลาย ถ้าขาดเจ็ดท่านทั้งหลายไม่ได้กินหรอกนะ
ขาดเจ็ด
ถ้าขาดเจ็ดนี่ไม่ได้กิน
I see the hari sana na mari si da hari si da hada wari si da hada wari
เลย มองลง ไปบางคนเขา บอกว่าเห็นงู
I see the hada wari si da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  hada
บาง คนก็บอกเหมือนเหมือนกับพญานาค มันก็ใช่ทั้ง
I see the hada wari si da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  wari si da
สองอย่างนั่นแหละ มือมือหนึ่งยื่นลงไปในบ่อ มือมือหนึ่งยื่นลงไปในบ่อ เป็นมือข้างขวา
มือข้างขวา
แต่บ่อบ่อนั้นตอนข้าพเจ้ามองลงไป มันไม่มีอะไรเลย มีแต่บ่อ แต่ท่านได้มาแล้ว ท่านได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
เจ็ดห้าบ่ปู่
ตัวใดเนาะปูคือปึก แท้เนาะ
I see the hari de si da hada wari si da hari wara wari si da hada wari si da hada
ก็เจ็ด ห้านั่นแหละ
โอ้ เจ็ดห้า
wari si.
ครับ
อืม
เจ็ดห้าครับ
ตอนมันมันมันก็มีเท่านี้อ่ะ ตอนที่ไอ้หนูมันบอกท่านนะท่านไม่เคยไปซื้อหวย ไม่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย แต่อีหนูมันซื้อ มันซื้อมันมันมันไม่ได้บอกมัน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 ไม่ได้ไปซื้อด้วยตนเอง มันให้